ทุกคนพี่ทิพย์คือไปเรียนรู้ในการที่จะเป็นอ่านายหน้านายหน้ากับนริศออนไลน์ทุกคน แล้วก็พี่ทิพย์ก็เลย การที่เราไปเรียนรู้ทุกคนเอาความรู้นั้นมา มาลองโพสต์ลองโพสต์ดูทุกคนเทคนิคที่เขาสอนเรามาพี่ทิพย์ก็เลยลองไปทำงานทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะรู้ไหมคะว่าเฮ้ย พี่ทิพย์ได้ซับมาทุกคนแล้วก็ส่งเข้าไปในระบบทุกคน และพี่ทิพย์คิดว่าคือการที่เราต้องทำเอกสารทุกคนมันยาก ไม่ได้ยากเลยทุกคน เออ ทุกคนไม่ได้ยากเลยอ่ะพี่ทิพย์คือส่งเข้าไปในระบบคืออะไรที่เราทำไม่เป็นทุกคนค่ะ เราถามแอดมินแอดมินเขาคอยให้คำแนะนำเราแบบทุกขั้นตอนก็ว่าได้ค่ะทุกคนไม่เข้าใจขั้นตอนไหน เราถามแอดมินได้เลย แล้วก็พี่ทิพย์ก็คือส่งเคสแรกไปเรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะ เออคีย์เองคีย์เองด้วยเคสแรกของเราทุกคน และทุกอย่างมันก็ไม่ได้ยากเหมือนที่เราคิดเลยทุกคนค่ะ ฉะนั้นวันนี้ถ้าใครต้องการอยากที่จะเป็นนายหน้าทุกคนค่ะ มาเรียนรู้ฟรีก่อนว่าเราสามารถจะเป็นนายหน้าได้ไหมและนายหน้าเขามีถึงสามนายหน้าค่ะทุกคน ให้เราเลือกที่จะเป็นนายหน้าพี่ทิพย์คือพี่ก็คือจริง ๆ คือทำทั้งสามนายหน้าแหละ แต่ตอนนี้โฟกัสที่เป็นนายหน้ารับจำนองขายฝากทุกคนมันง่ายมากทุกคนค่ะ และถ้าใครต้องการที่อยากจะเรียนรู้ทุกคนทักพี่ทิพย์มาได้เลยไปเรียนรู้ฟรีก่อน ถ้าชอบนายหน้าก็เราลุยเลยค่ะทุกคนทักพี่ทิพย์มาได้เลย